อันนี้โค้ชคนที่สวยนะครับ สวยที่สุดในประเทศเขาบอกว่างั้นเขาบอกว่าเขาเองสวยที่สุดในประเทศ โค้ชเด็กจะขึ้นไปรับโค้ชใหญ่กาดีนักกีฬายกหนักทีมชาติไทยนะครับยกกับ
เอาละครับมาดูผลงานครับมหานคร ยกครั้ง ผ่านครับกีฬากรุงเทพมหานครครับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลกรัม
เรียนมสองอะโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครอะเอ่อมีพี่ชายเป็นนักกีฬายกน้ำหนักด้วย ก็เลยไปเล่นด้วย ก็ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆแบบมีเพื่อนสนุกอะ
ผ่านครับโอ้โห
คือเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างตั้งใจ แล้วก็ใจสู้มาก คือเวลาให้ซ้อมอะไรเนี่ย เขาจะแบบว่า ให้ซ้อมอะไรก็ซ้อม คือเหนื่อยแค่ไหนเขาจะพยายามทำ คือเราเห็นความพยายามของเขา เราก็เลยเห็นแบบว่า เห็นว่าเขาน่าจะไปต่อได้ค่ะ คือซึ่งเขาตัวเล็กนิดเดียวอะค่ะ แต่เขาสามารถที่จะแบบ อ่า พยายามยกในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำได้ เขาพยายามมากค่ะ ให้เขาได้มีโอกาสไปแข่งต่างประเทศสักแมตช์สองแมตช์ อันนี้คือเป้าพื้นฐานที่ ที่ ที่เราตั้งไว้อะค่ะ
ผ่านครับ
อยากได้แข่งโอลิมปิกอะ
แล้วกว่าจะไปถึงโอลิมปิกรู้ไหมว่าต้องทำยังไง
ตั้งใจซ้อมอะขยันเชื่อฟังโค้ชอะมีวินัยอะ
ได้เหรียญทองแดงหนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญเงินสองเหรียญค่ะ
แล้ว รู้สึก ผิดหวังไหมไม่ได้เหรียญทอง
ไม่ค่ะ เพราะว่าการได้เหรียญมันก็สำคัญ แต่ว่าการที่ได้มีส่วนร่วม การที่มันทำให้เราได้รู้เรื่องแพ้และชนะ ไม่ว่าจะได้เหรียญอะไรก็ได้
ผ่านครับ